ยินดีต้อนรับ เข้าสู่บทเรียนออนไลน์ เรื่องการสร้างอาณาจักรของรัฐไทยในดินแดนประเทศไทยในอดีต การสร้างอาณาจักรของรัฐไทย ในดินแดนประเทศไทยในอดีต เมื่อมนุษย์รู้จักรวมตัวกันอยู่เป็นชุมชน มีการแบ่งหน้าที่กันในสังคม ทำให้เกิดมีผู้ปกครองและผู้ใต้ปกครอง คนที่อยู่ในเมืองส่วนหนึ่งเป็นชนพื้นเมืองเดิม แต่อีกส่วนหนึ่งเป็นคนที่อพยพมาจากเมืองอื่น เนื่องจากมีการติดต่อแลกเปลี่ยนกันทางด้านการค้าขาย และวัฒนธรรมกับเมืองอื่นที่อยู่ห่างไกลออกไป และจากการตั้งหลักแหล่งเป็นเมือง จึงปรากฏหลักฐานว่าเมืองต่างๆในบริเวณใกล้เคียงกัน มีการรวมกลุ่มกันพัฒนาเป็นแคว้น และอาณาจักรตามลำดับ
อาณาจักรโบราณในภาคเหนือ อาณาจักรโยนกเชียงแสน อาณาจักรโยนกเชียงแสนเป็นอาณาจักรเก่าแก่ ของชนชาติไทยมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสาม ตั้งอยู่บริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ตำนานสิงหลวัฒน์ได้กล่าวถึงอาณาจักรโยนกเชียงแสนว่า พระเจ้าสิงหลวัฒน์ได้อพยพผู้คนเดินทางลงมาจากทางตอนใต้ของจีน และมาสร้างเมืองนาคพันสิงหลวนครขึ้น ในที่ซึ่งเป็นอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายปัจจุบันนี้ ต่อมา กลายเป็นอาณาจักรใหญ่ ครอบคลุมดินแดนกว้างขวาง ทางทิศตะวันออกตั้งแต่แคว้นตังเกี๋ยของเวียดนามปัจจุบัน ไปจดแม่น้ำสาละวินเขตรัฐฉานในประเทศพม่า ทางเหนือจากบริเวณเมืองหนองแส มณฑลยูนนานของจีน ลงมาถึงที่ราบลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนบน ถึงสมัยพระเจ้าพังคราช อาณาจักรโยนกเชียงแสนถูกขอมรุกราน จนต้องอพยพราษฎรไปสร้างเมืองใหม่ที่เวียงสีทอง ริมฝั่งแม่น้ำแม่สาย ต่อมาเจ้าชายพรหมกุมาร ราชโอรส ขับไล่ขอมได้สำเร็จ จึงเชิญเสด็จพระเจ้าพังคราชกลับไปครองเชียงแสนตามเดิม ส่วนเจ้าชายพรหมกุมารได้พาผู้คนไปสร้างเมืองชัยปราการขึ้นทางใต้ของเชียงแสน เพื่อให้เป็นเมืองหน้าด่านป้องกันขอมกลับมาและขึ้นไปรุกราน
อาณาจักรหริภุญชัย อาณาจักรหริภุญชัย เป็นอาณาจักรที่ตั้งอยู่บริเวณตอนเหนือของอาณาจักรสุโขทัย มีอาณาเขตอยู่บริเวณที่ราบลุ่มแม่น้ำปิงตอนบน และแม่น้ำวัง มีนครลำพูนหรือหริภุญชัยเป็นศูนย์กลางความเจริญ ตามตำนานกล่าวว่า เริ่มก่อตั้งอาณาจักรราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม จากตำนานจามเทวีวงศ์ได้เล่าไว้ว่า พระนางจามเทวี พระราชธิดาของกษัตริย์ละโว เป็นกษัตริย์พระองค์แรกของนครหริภุญชัย ทรงนำเอาวัฒนธรรมละโวเข้ามาเผยแพร่ พระนางจามเทวีทรงได้ขยายอำนาจของอาณาจักรออกไปอีก โดยสร้างเมืองเขลางขึ้น และทรงโปรดเกล้าให้พระราชโอรสองค์เล็กไปครองเมือง อาณาจักรหริภุญชัยได้สิ้นสุดลงเมื่อพญามังรายผู้ก่อตั้งอาณาจักรล้านนา ได้ยกกองทัพเข้ามาตีเมืองหริภุญชัยในราวพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า หลักฐานสำคัญที่แสดงพัฒนาการของอาณาจักรหริภุญชัย เช่น วัดจามเทวี พระธาตุหริภุญชัย จังหวัดลำพูน เป็นต้น
อาณาจักรล้านนา อาณาจักรล้านนาเป็นอาณาจักรร่วมสมัยกับอาณาจักรสุโขทัย ตั้งอยู่ทางเหนือของอาณาจักรสุโขทัย ซึ่งมีอาณาเขตอยู่บริเวณที่ราบเมืองเชียงใหม่และลำพูน พญามังรายผู้เป็นกษัตริย์แห่งเมืองเชียงราย ทรงมีพระปรีชาสามารถได้รวบรวมหัวเมืองต่างๆ รวมทั้งอาณาจักรหริภุญชัยไว้ในอำนาจได้หมด ต่อมาในช่วงปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด พระองค์ได้ทรงสร้างเมืองเชียงใหม่ขึ้นเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรล้านนา ในสมัยของพญามังราย พระองค์ได้ทรงวางรากฐานความเจริญไว้ให้กับอาณาจักรล้านนา ทำให้ล้านนาขยายอาณาเขตออกไปอย่างกว้างขวาง และมีความเจริญรุ่งเรืองทุกด้าน ทั้งด้านศิลปกรรม อักษรศาสตร์ ศาสนา โดยเฉพาะทางด้านศาสนานั้นมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก ดังจะเห็นได้จากหลักฐานด้านศิลปกรรมที่ได้สืบทอดมาถึงรุ่นหลัง เช่น การสร้างวัด พระพุทธรูป และพระเจดีย์ต่างๆ ในพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ล้านนาเริ่มมีฐานะไม่มั่นคงนัก จนมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ จึงได้ผนวกรวมเข้าเป็นส่วนหนึ่งของไทย ในสมัยรัชกาลที่ ห้า ถือเป็นการสิ้นสุดของอาณาจักรล้านนา หลักฐานสำคัญที่แสดงพัฒนาการของอาณาจักรล้านนา เช่น พระธาตุดอยสุเทพจังหวัดเชียงใหม่ อักษรฝักขาม กฎหมายมังรายศาสตร์ เป็นต้น
หมดเวลาแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่อง การสร้างอาณาจักรของรัฐไทยในดินแดนประเทศไทยในอดีต อี พี สอง นะครับ